ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดจะมารายงานผลหลังจากที่สามน้อยมัดรวมออกแล้วเนาะค่ะ กะมื้อนี้น้องตา เข่ารั่วรั่วคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ น้องต้าพารวยค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ เด่นเจ็ดกับแปดค่ะพี่น้อง นะคะ เด่นอยู่ที่เจ็ดกับแปดมือนี้นะคะ ปรากฏว่า เด่นเจ็ด มารัวๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เด่นเจ็ดมาน้อยพิเศษออกหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งหลุดเนาะค่ะพี่น้อง น้อยพิเศษหลุดเนาะค่ะมื้อนี้ มาน้อยปกติ เจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเจ็ดกับไปเข่าหลักร้อย เจ็ดกับมาเจ็ดเก้า นะคะเจ็ดเก้าล่างตรงๆค่ะพี่น้อง เจ็ดเก้าล่างตรงๆนะคะ มาน้อย วี ไอ พี เนาะพี่น้องวันนี้เนาะ น้อย วี ไอ พี ก็ยังมาเจ็ดสามลางอยู่ค่ะ นะคะ เจ็ดสามลาง เจ็ดสามลางก็ยังไปเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบนอีกอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ มารั่วๆเนาะค่ะเนาะ มารั่วๆเลยสำหรับเด่นที่เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อค่ะพี่น้อง แอดพยายามเฮ็ดคลิปให้มันกระชับเนาะค่ะเฮ็ดให้มันสั้นลงที่สุดเนาะค่ะ เฮ็ดให้มันสั้นลงที่สุด ค่ะก็อยากให้พี่น้อง ได้เห็นแนวทางไวๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เข้ามากะกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในแอดนำเด้อค่ะ แอดพยายามอ่ากระชับคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ กะขอขอบุญขอบคุณท่านที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะค่ะแอดก็ยังอ่าใหม่อยู่ค่ะกะสิ่งใดบ่ดีบ่งามบ่ถูกต้องกะ น้อมรับคำติชมเด้อค่ะพี่น้อง ก็ให้เตือนให้บอกได้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะน้อมรับจากใจจริงค่ะ เพื่อว่าจะได้เอามาปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะกะ สำหรับคลิปนี้ กะ แอดก็คงจะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะ วงวงไว้ถ้าเบิ่งสถิติมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ มาหลักร้อย เด่นมากค่ะพี่น้องจับคู่ว่าเข้า มาโอ้ยสามตัวแม่ค่ะ นะคะ สามตัวคนไก่ตัวแอดเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าแปดเจ็ดเก้าพี่น้องเสียดายแทนเพิ่นค่ะ นะคะ เห็นเพิ่นเล่นแปดเจ็ดเก้าแต้มเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาไม่ค่ะ เอาไม่ก็ถือว่าหลักร้อยของนี้ เด้ค่ะแอดวางอยู่ที่แปดอยู่ แต่ว่าตัวเน้นมันบ่ได้เอาเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ด้วยบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ของปู่ของย่าแอดจุดธูปภูมิต้นขามเด้อค่ะ ของรัฐบาลไทย เข้ามารอบแรกสามงวดซ้อน รอบนี้ก็ได้แล้วสองงวดค่ะ อีกงวดหนึ่งก็จะได้สถิติเก่าสามงวดซ้อน ฝากกดติดตามเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ